แล้วมาอะไรนะพงศิษฐ์แล้วมามาริวาน่าเฮ้ยเมื่อกี้ร้องมาริวาน่าก็ได้ร้องคาราบาวก็ได้เฮ้ยชอบมาริวาน่าด้วยเหรอ
ข้าวยำที่นี่อร่อยมากครับ
เอา คือ
รสหวานทานง่าย
อ๋อรสหวานทานง่ายเราคุยเรื่องข้าวยำนะคุยเรื่องข้าวยำแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงมาริวาน่านี่ถามจริงร้องยากไหมแบบว่าเป็นภาษาใต้เลย ยากป่ะ
ฮะ
นี่ถามจริงแบบว่าพอพูดใต้ได้ไหมพูดใต้ได้ป่ะพูดลองพูดดูที่พูดใต้
อะไรนะ
พอไหวป่ะร้องเพลงใต้ได้มันต้องพูดทักทายบ้าง
ก็
เอาเลยช่าง
มาถึงปัตตานีก็ดีใจนะครับได้มาถึง
อ๋อนี่ แรกตายได้ครับ
ครับผมคนปัตตานีจริงๆแล้วผมคนปัตตานีนะครับ
อ๋ อ
ครับผม
นี่คนใต้ครับนี่
อยู่ปัตตานี
คนใต้ใช่ไหมครับ
ครับอยู่อำเภอเมืองอำเภอเมือง
อยู่ อำเภอเมืองคนปัตตานีคนใต้
ปัตตานี ครับ ครับ
ใต้นานแล้วไหม คนใต้ไหมคนใต้คนที่ไหนคนที่ไหน
คนปัตตานีครับ
เอาคนปัตตานีอยู่อำเภ
ครับ อยู่อำเภอเมืองครับ
อเมืองคนใต้
ครับ
คนใต้ใช่ไหม
ครับ
ใต้นานยัง
3-4 วันเลยครับ
ซึ่งใครเอาซบไปเผา
ของอิสลามไปฟังครับ
อ๋อ แป๊บเซลฟี่ มือถือ สไลด์ ครับ เอาหากล้องไม่เจอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเซลฟี่ร่วมกันเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกัน นะครับ แป๊บ เอาเดี๋ยวแล้วไม่ถ่ายกับคนข้างล่างอ่ะ หันหน้ากล้องมาดิ ยื่นอย่างนี้ ยื่นอย่างนี้แล้วก็ได้เห็นคนข้างหลังคนข้างหลังยกมือหน่อยยกมือหน่อย เห็นป่ะ ใช่ มือ จิ้ม จิ้มไม่เร็ว ได้ไหม
เดี๋ยวนับ1 ถึง 3แล้วก็ยิ้มหน่อยครับ
อ๋อยิ้ม จะหล่นแล้ว
1 2 3
เดี๋ยว จะเหวี่ยงไวไปไหนอ่ะ ช้าๆดิแบบถ่ายเหวี่ยงไวภาพไม่ชัด
อัดวิดีโอ
อ๋อถ่ายวิดีโอ
อัดวิดีโอ
อ๋ออัดวิดีโอแฟนคลับนะฮะอัดวิดีโอ
ฮัลโหล วันนี้
อย่าตะโกน เฮียก็ตกใจอย่าตะโกนไม่ได้อย่าตะโกนอย่างนี้ไม่เอา ต้องอัดวิดีโอไว้
วันนี้อยู่ปัตตานี
อ๋อ
แค่นี้นะ
เหมือนคุยโทรศัพท์กับใครยังไงไม่รู้ แหมนะฮะเมื่อกี้ถ่ายรูปอ๋อเดี๋ยวผมถ่ายให้มาเดี๋ยวพี่หันหน้ามานี่แล้วก็ถ่ายคนปัตตานีนะโอเคนะ แล้วชูมือ2 นิ้ว เดี๋ยว ชูทำไมอย่างงี้ชูอย่างงี้ อย่างงี้เดี๋ยวเอาไมค์ออกก่อนเอาไมค์ออกก่อนถ่ายคู่กัน เดี๋ยวถามจริงๆพี่ตื่นหรือยังครับผมตื่นแล้วนะอย่างนี้นะเอาคนถ่าย อย่าถอยไปเยอะ มือ เยอะหน่อยเยอะหน่อยอย่างงี้อย่างนี้คนไหนรักดาว ขำมินชูมือสูงๆนะชูมือสูง follow follow หันไปทางอื่น follow follow โอเคนะ มองกล้อง <laughs> มองกล้องมองไปตรงนู้นมองกล้อง เอาชูมือสูงๆคนโสดชูมือหน่อย แล้วจะหันทำไม นี่ โอเคนับ1 2 3เลยยิ้มด้วยนะ1 2 3ชูมือสูงๆ โอเคครับได้แล้ว เห็นไหมง่ายไหมง่ายมาก เหนื่อยปะกู อ๋อ เดี๋ยวไม่นี่ อยู่นี่นี่
เราเด็กบาง